นี่ไง
ดูแล้วอย่าไปดูที่สาธารณะแล้วกัน
ครับผม
ไปนอนนวดแผนโบราณไปเปิดดูนี่ปรากฏว่าลืมปิดเสียงครับโอ้โหดังลั่นโอ้ยลนลานปิดตรงไหนวะ
อืม ครับผม <laughs> บางคนเสียบไอ้นี่ไงหูฟังพี่
เออ
แล้วปรากฏว่าไอ้แจ็คเนี่ยมันเสียบไม่ไม่แน่น
เออเออหลุด
<laughs> ไอ้ละไอ้นี่ก็ไม่รู้เลย
เออเออ แล้วทำไมครับเขาบอกว่าไง
ก็มีนักฟุตบอลเนี่ยครับทีมเนี่ยฮะบอกชื่อได้เลยแล้วกันเพราะมันออกข่าวมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับอาทิตย์ดาวสว่างนะก็มีประเด็นกับโลกออนไลน์นี่ครับคนนี้
อ่าเป็นไงฮะ อืม
นะฮะก็ มีปัญหากับทางด้านผู้หญิงหลายคนนะครับก็ออกมาแฉว่าเนี่ยในอาทิตย์เนี่ยก็ประมาณว่าไปหยิบยืมสตุ้งสตางค์เขาแล้วก็เบี้ยวเบี้ยวอะไรทำนองนี้
เออ อ้าว อ้าว
อันนี้ตามข่าวนะเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ออกมาปฏิเสธอะไร
เหรอ เอาเหรอฮะเออเออเออ
นะครับซึ่งประเด็นเนี่ยมันตามมาหลังจากที่เจ้าแบ็คนี่เขาชื่อเล่นชื่อแบ็คนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไปเหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์คุยกับดารา
อ๋อ
น้องแพทที่ตอนนี้กำลังดังไง
เออเออ
แพทณปภา
อืม
นะครับก็เลยดังขึ้นมาเลยครับ
เออเออ
โดนสาว
เอา
นะฮะ
แฉ
โดนแฉ
ไม่รู้ไม่จริงมั้งโอ้เขาเป็นนักบอลค้าแข้ง
ติดติดทีมชาติด้วย
เงินเดือนเงินเดือนเยอะเออ
อืม
เออเดี๋ยวให้โอกาสเขาไปแล้วกันนะ
ครับ
ส่วนคนเนี่ยบางทีมันก็เงินก็ช็อตก็มี
อืม
แล้วไม่ให้เขาแล้วมาแฉเขาเอ๊ะพวกผู้หญิงนี่มันแย่จริงเลย
ไม่รู้เหมือนกันสิ
พอได้เขามาเชยชมแล้วแหมมาอย่างนี้นะเห็นเขาเป็นดอกไม้ริมทาง
อ้าวเหรอ โอ้นี่เข้าข้างผู้ชายด้วยกันใช่ไหม
เอ อผู้ชายเราเสียเปรียบว่ะ
ครับผม
มาไฮไลท์ดีกว่า
ไฮไลท์พอ
รอบแบ่งกลุ่ม
ครับ
เอ เอฟ ซี Champions League เราไปดูชานตงรุ่หนึ่ง
ครับของจีน
กับบุรีรัมย์
ใช่
บุรีรัมย์นี่โอ้โหนัดแรกเนี่ยโดนไปหกลูกเลยอ่ะ
เละเทะนะครับแล้วก็เวลาพักไม่นานด้วยนะครับก็มาเตะนัดนี้
อืม
นัดนี้เป็นนัดที่สองก็ไปเยือนจีนครับ
อืม
บุรีรัมย์มาในชุดชมพูนะครับ
ก็เหรอฮะ
อืมนี่โอกาสได้ยิง
โอ้โหยิงลูกไกลอ่ะ
ใช่ครับ
อ้าว
นี่เป็นจังหวะหลุดแบบว่าไม่เข้าครับใช้โอกาสเปลืองมากครับซานตงครึ่งแรกเนี่ย หลุดไปเยอะมากอันนี้มาครึ่งหลังแล้วนะครับ นี่ครับ <laughs> ยังไม่ได้ นักเตะกองหน้านี่ยิงเป็นสิบสิบครั้งนะครับกว่าจะมาได้ลูกนี้ครับ
อืม
นะก็ได้ประตูนำไป หนึ่งศูนย์ นาทีประมาณหกสิบกว่าแล้ว
โอ้ยหน้าล้ำหน้านะ
ครับ ก็เลยนี่ครับต้องมาตั้งเกมบุกใหม่แล้วก็โดนสวนมาลูกนี้เป็นลูกเตะมุมครับโดนเข้าไปอีกลูกหนึ่ง
ทำไมเสียง่ายจังบุรีรัมย์ชุดนี้
แต่นี่เป็น นักเตะกองกลางตัวรับนะเล่นดีมาก นะครับ
ส้มหล่นเลยครับลูกนี้
ครับ สองศูนย์ ไปแล้ว จากที่ยิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้าครับพอจะได้ก็ไหลเลย ก็นี่ครับจังหวะหลบง่ายไปหมดครับ พอติดเครื่องแล้ว ลูกนี้ก็ได้เป็นประตูที่สาม ลูกนี้ไม่ได้โหม่งนะครับ เปิดแล้วมันโค้งเข้าไปเลย
โอ้โห
เช็ดเสาเข้าไป เตะกันตรงบ้านเรานี่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเองนะครับ ก็หลายคนคงจะไม่ได้ดูว่าทำงานอยู่
ครับ
อืม
โอ้เรียบร้อยครับ
ครับ
บุรีรัมย์ไม่มีคะแนนครับเตะไปสองนัด
อืม
ผิดกับปีที่แล้วครับเตะไปสามนัดเนี่ยโอ้คะแนนได้เยอะ
ครับ ใช่
แต่มาแผ่วปลายไม่เข้ารอบปีนี้จะตรงข้าม
อืมใช่ครับ ตรงข้าม
ไปชนะสี่นัดรวด
ตรงข้ามมากเลย <laughs> เพราะว่าสองทีมเนี่ยหกแต้มไปแล้วไง
เอา นะ
ถ้าซันตรงทั้ง
อืม
เอฟ ซี โซเนี่ยหกแต้มไปแล้ว
ครับใช่
<laughs>
เอาไปบอลนอกดีกว่า
ครับ
ท่านประธานฟีฟ่าคนที่ว่ากันว่าผมหยิกสลวยสวยเก๋ปลิวสวัย
แกพก แกพกหวีไปด้วย
<laughs> เอ
<laughs> นะฮะ
อแกจะมาปรึกษาสุรชัย
อ่า
จันทิมาธร
แล้วพี่หงาจะมาทำไมเออ
นะฮะ เออ แกว่าไง
แกไม่ว่าไงครับ ก็ได้หลังจากที่ได้ เอ่อ เป็นประธานคนใหม่นะ เรา เราเท้าความก่อนไหม
ไม่ต้องเท้าเลย
ไม่เท้าความเขารู้กันหมดแล้วนะ
เอามือเลยใช่
นะครับ ก็เป็นประธานชาวอิตาลีนะครับ จานี่ อินฟานติโน ซึ่งอดีตเป็นเลขาของยูฟ่า
มามืดนะ
ใช่
แม่
อืม
ไม่มีใครคิดว่าแกจะได้นะครับกลับลำกันไม่ทันเลยตอนนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ <laughs> ก็ได้ เอ่อ เป็นประธานเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเรายังไม่ได้เอาภาพมาออกไงนะครับ เพราะว่าของเราก็ไปเลือกนะ
อ่า
ท่านบิ๊กออสนี่ครับ
อ่า
บรรยากาศ
นี่การประชุมเขาเรียกว่าคองเกรสนะครับ
ฟีฟ่าคองเกรส เป็นประชุมวาระใหญ่เลือกตั้ง
อ่านี่เจ้าชายเจ้าชายเมื่อสักครู่ใช่ไหม
ครับผม
ของจอร์แดนนะรู้สึกนะ
บาเรน บาเรน
บาเลนเออ
ชีคซามาน
ประธาน เอ เอฟ ซี
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
นี่ครับคนนี้แหละครับประธานฟีฟ่าก็นั่งหน้าเครียดอยู่ว่าผมจะได้ไหมเนาะเอ้าได้แล้วครับประกาศมาครับ
อืม โอ้ย เสียว <laughs> เออ
ทำเป็นแม่ยิ่งกว่านางงามจักรวาลครับอุ้ย
คือจริงๆคะแนนค่อนข้างขาดนะ ไม่น่าจะต้องมาเสียวอะไรขนาดนี้นะ
ใช่คือมันเรียกเลือกหลายรอบนะเลือกสองรอบ
ใช่ครับใช่ครับ อืม
ก็ต้องล้างภาพลักษณ์ของฟีฟ่าให้ได้นะครับ
อืม
นี่ครับก็คู่แข่งมาแสดงความยินดีจับไม้จับมือกัน
ครับ
นะฮะก็บอกว่าผมต้องขอขอบคุณ
อืม
พวกหัวคะแนนทั้งหลาย
<laughs>
รับผมไปเยอะเลย
แล้วฮะ อมเหรอ
ได้มาแค่นี้เอง
มีอมเหรอ
<laughs> ผมเนี่ยจะทำแบบเซฟแบตเตอร์เลย
ทำไมครับ
เข้าตัวเองให้มากที่สุด
ไม่ได้ ต้อง
ล้างภาพลักษณ์
ต้องโปร่งใส
เหมือนกับศีรษะผมเนี่ยแหละครับ
อืม
คุณรู้ไหม
อะไรครับ
ก่อนมานี่นะ
อืม
แม่ผมไม่อยากจะพูดเลย
มีอะไรครับ
ผมเนี่ย กะว่าจะเจอคุณบังยีซะหน่อย
เอาเหรอเจอทำไมเหรอ
คุณบังยีไม่มาครับ
ไม่มาแล้ว
เจอเดี๋ยวจะมาช่วยสมาคมฟุตบอลไทย จะมาเมืองไทย
อืม ครับ
จะมาดูที่ว่าสนามฝึกซ้อมศูนย์กีฬาหนองจอกเป็นยังไง
อืม
รวมถึงเรื่องของเอ่อสารวัตรแห้วไปสาบานที่วัดพระแก้วเนี่ยดังมาก
<laughs> ดูสิเป็นยังไงเออ
เอ่อ
นะครับก็นโยบายหลักๆก็จะเพิ่มทีมของฟุตบอลโลก
โอ้
นะครับ
ครับ
เพิ่มอีกสักทวีปละทีมอะ
เอาเอ้ยโอ้เราก็มีโอกาสดี
ประมาณอย่างนั้น มีโอกาสนะ
ได้
แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันโปร่งใสเคลียร์ขึ้นตรวจสอบได้นี่ก็เป็นนโยบายหลักๆนะครับ
ครับ อ่า แล้วก็มาเรื่องของยูโรดีกว่าเราจะเริ่มแล้วนะ
อืม ใช่
ตอนนี้นะแม่นึกถึงในหนังเรื่องลอนดอนอะไรฟอลัมฟอลัมนะ
ฮะอืม
ว่ามันผู้ก่อการร้ายมันวางแผนไประเบิดนู่นระเบิดนี่คล้ายๆกับที่ฝรั่งเศสอะ
ครับ
จับตัวประกันยิงกันนะ
อืม
แล้วไม่รู้จริงหน่วยข่าวกรองมันเซ่อจริงเลย
<laughs> ครับ
เออ เอ็มไอ
เออ
ซิก เอ็ม ไอ ทู อะไรเงี้ย
ซี ไอ เอ
เออ
เออ
ปล่อยให้ผู้ก่อการร้ายเรื่องนี้สมชายเมื่อวานนี้สงสัยไปดูละสองรอบ
ครับ เครียด เหรอ
บ่ายรอบหนึ่งแล้วก็กลางคืนอีกรอบหนึ่ง
ชอบ <laughs> ชอบแกไม่มีอะไรทำมาชีวิตแก
แกชอบยิงกัน
<laughs> ครับผม
หนังยิงกันมั่วเงี้ยดุ๊กดุ๊กดุ๊กยิงกันแล้วโอ้โหพระเอกเนี่ย
เออ
ไม่โดนกระสุนสักลูกเลย
<laughs> ยิงไม่โดน
เออผู้ร้ายมายี่สิบคนที่ตายหมด
นะ แกชอบไอเนี่ยเดดพูล <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังพูดถึงอยู่เลย
นั่นเหรอ เออแก
มันก็ไม่น่าไปดูเลย <laughs> ติงตองมากเลย
เอาหนังแนวนี้ก็ชอบถ้าเลวานเนนดีอาร์โดดิคาบิโอนี่แกด่าเละเลย
เออ ครับผม
นี่เห็นบอกว่าตอนนี้
ก็เตรียมรักษาความปลอดภัยตอนนี้ว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบแล้ว แล้วก็มั่นใจเตรียมพร้อมแล้วเพราะว่าจะแข่งขันช่วงมิถุนายนนี้แล้วครับใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ครับ อ๋อ
ตอนนั้นมีระเบิดที่ปารีส
ครับ
นะครับ แล้วก็มีการแข่งขันด้วย ตอนนั้นก็เกือบไปเหมือนกัน
ใช่
นะครับ วันนี้ก็จะดูให้ดีขึ้นนะครับ ถ้ามัน มีเหตุเอ่อที่สืบว่ามันจะอาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆเนี่ย เขาบอกจะแข่งแบบว่าเป็นสนามปิดเลย
ครับ อ๋อ
ไม่ให้คนดูเข้าไป
อ่า
นะก็เป็นแก้ไขเฉพาะการไป
เอ้ยไปแก้ที่ปลายเหตุ
แต่คงคงคงไม่มีอ่ะ
ครับ
อืม
อ่ะไม่มีอยู่ละนะฮะมีอีกก็ไม่รู้จะทำไงละโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็อุตส่าห์มาเตือนภัยให้ก่อนนะ
เออ
มาที่บอลนอก
ครับ
อ่าพรีเมียร์ลีกอะไรไหมโปรแกรมเป็นไง
พรีเมียร์ลีกวันนี้ก็มีครับ สเปอร์เจออาร์เซนอลนะครับ ก็เป็นชิงอันดับสาม อันดับสอง ตอนนี้ไม่รู้เพราะว่า
มาดู
เออแต้มอ๋อมันสเปอร์ถ้าชนะทาบเลสเตอร์ได้นะครับ เลสเตอร์ไม่ชนะนะครับ
ครับ
นะช่วงทุ่มสี่สิบห้านะ
อ่า
สี่ทุ่มเชลซีกับสโต๊กนะครับ แล้วก็สี่ทุ่มมีคู่หนึ่งแมนซิตี้กับแอสตันวิลล่านะครับช่วงดึกมีวัตฟอร์ดกับเลสเตอร์นะครับเลสเตอร์นี่อาจจะโดนแซงไปก่อนนะ
อ่า อืม
นะครับ ช่วงวันอาทิตย์มีคริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูลนะครับสองทุ่มครึ่ง
ครับ
แล้วก็ห้าทุ่มเป็นเวสต์บรอมกับแมนยู ระหว่างสองคู่นี้ดูเตะต่อยตบตีก่อน
เอาแต่ตอนปีมาสามทุ่มใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับ วันอังคารมีหนึ่งคู่เป็น เอฟ เอ ครับเตะใหม่นะครับ รอบห้านะ อาร์เซนอลกับฮาวซิตี้ตีสอง
ครับ โอ้ อาร์เซนอลนี่จะไหวไหมไหมอาอาแซงเวนเกอร์
ครับ
อยู่ๆเป๋ไปดื้อๆเลยนะ
<laughs> ใช่
เอ
ครับ
อ
อ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงสุดท้ายกลับมาคุยกันต่อนะครับ